ยายสิแกงมะรุมใส่ปลาทูนึ่งข้างหม้อก่อน เอาเครื่องลงใส่ก่อน
เครื่องมีหยังนะ
เครื่องตำเรียบร้อยมีกระชายมีกระเทียม ใส่กะทิ อันนี้ ตะไคร้ใส่ลงไป เดี๋ยวหาตะไคร้อีกก่อน ใส่ลงไป นี่ปลาทูใส่เดี๋ยวมันปวดก่อนถ้าใส่ผักก่อนก็ใส่ปลาทูทีหลังปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเปิดเบิ่งหม้อโอ้ปวดแล้วยายจะใส่เคยจักหน่อยกันเด้อนี่ใส่เคย
ยังเคย
กะปิ ยายใส่กะปิจักหน่อยก่อน วันนี้ขอใส่ผัก ผักมะรุมล่างเรียบร้อย เอาใส่ลงไป ใส่ลงไป ปลาทูใส่ทีหลัง ให้ปลาทูกระซอยก่อน โอ้ แกงส้มมะรุมตัวเนี่ย
โอ้เต็มหม้อเลยตัวนี้ เต็มหม้อเลย
ไม่เต็มหรอก นี่ในอ่อนกินได้สบาย เสียดายมันในแสบดิ ในมะรุมยายจะเอาปลาทูใส่ได้ไหมเด้อหมดแล้ว นี่ปลาทูไม่ต้องเฮ็ดชิ้นเล็ก ชิ้นใหญ่ๆ
โอ้หอมดีอ่ะ
ใส่มะขามเปรี้ยวไปด้วย เดี๋ยวขอมาชิมให้สุกก่อนปิดไว้ก่อน ยายชิมมึงกันเด้อมันสุกไปโอ้ลืมนี่แล้วยายขอชิมก่อน จืด ขอน้ำปลา แกงส้มปลาทู ใส่มะรุมขอเกลือสักนิด ต้องใส่เกลือด้วยทำอาหารต้องมีเกลือ ขอผงชูรส
ปรุงสองรอบเลยป่ะ
ขอแป้งนัว
ไปที่ตู้เลย
ใส่ตู้มาใส่ ไม่มีก็ไม่ใส่หรอก
โอ้หอม
เราขอชิมอีกรอบหนึ่ง ขอชิมอีกรอบหนึ่งเด้อ สุดยอดสุดยอด ขอปิดไว้ก่อน ยายจะปรุงแล้วเด้อวันนี้เด้อมันสุกแล้วอุ้ยมากินข้าวนำกันเด้ออุ้ยน่าอร่อยเนาะ
โอ้หอมเลย
อ่อน อ่อนน่าอร่อยเห็นบ่ผม ยายจะตักแกงส้มปลาทูใส่มะรุมไปให้กินเด้อมาเด้อกินข้าวด้วยกันเด้อ
โอ้หอมตัวละ
โอ้หอมห่วยๆสมปุยลุยจ้ะ แกงส้มมะรุม ใส่ปลาทู อุ้ยอ่อนอย่างดีเลย ใส่เคยนิดๆ พอ พอแล้ว อันนี้ปิดไว้